ก็อยู่ทางชาย ชายเขตลมแรงหน่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวถ้าลมแรงมากๆป้าโมนาก็ก็คงไม่ไม่ไลฟ์ยาวนะคะเนาะเพราะว่า มันอยู่ติดกับ รั้วเพื่อนบ้าน รั้วเพื่อนบ้านจริงๆนะเห็นไหมเออบ้านป้าโมนาอยู่ฝั่งนี้บ้านเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งกันโน้นนะคะ ป้าโมนาก็มามุดตัดหญ้าทุกคนจะให้ทุกคนเห็น เนี่ยหญ้าข้างๆพวกเนี้ย ป้าโมนาก็จะถอนออกนะคะ จากที่ป้าโมนาถอนออกไปบ้างแล้วข้างหลังมองไม่เห็นแล้วนะคะ ก็คานเอาเนาะ เนี่ยหญ้าพวกข้างๆข้างขวามือเนี่ยเราจะต้องเอาออกนะคะเพราะว่าเพื่อนบ้านเราตัดเนาะ อันไหนพอมุดถอนได้เราก็ถอน <coughs> อันไหน ต้องตัดต่อเราก็ตัดนะคะ นี่ คราวนี้ป้าโมนาก็จะทำตรงนี้โอ้ยเนี่ยมันลุกยากทุกคน มันไม่ใช่ง่ายๆ <laughs> พูดไม่ยอมรับเด้อไม่ยอมรับเด้อ ไม่ยอมรับเด้ไม่ยอมรับตัวเองเด้นี่ป้าโมนาก็จะตัดนะคะ เดี๋ยวป้าโมนากดหน้าจอป้า ป้าโมนาก็จะตัดตรงนี้นะคะตัดพวกต้นมงต้นไม้ บางอย่างที่ ป้าโมนาก็จะมี กรรไกรสั้นแล้วก็ขุดรากถอนโคน แล้วก็มีกรรไกรยาวอันนี้ดีมากเลยตัดกิ่งมงกิ่งไม้ได้ดีมากนะคะ เนาะ นี่ป้าโมนาก็จะงัดมันเลย เพราะว่ามันเป็นหญ้าที่เราไม่เอานะคะ เขาก็ไม่หมดสักทีนะ มันก็งอกตามรากนะพี่น้องเนี่ย รากมันไปทางไหนมันก็งอกอันนี้มันเป็นหญ้าเป็นหนามนะคะ เป็นหนามเนาะ เราไม่เอานะคะ ทิ้งไปเลย นะคะ เดินละนี่เจ็บนะหญ้าหนามเนี่ย ก้อนหงก้อนหินนะคะ ทิ้งเก็บทิ้งให้หมด หญ้าข้างเนี่ย บางทีหญ้าพวกเนี้ย ที่เราไม่ไม่เอา งัดได้ก็งัดทิ้งไปนะคะ สลัดสลัดดินนะคะดิน ดินนี่ถ้าเราเอาทิ้งออกหมดเนี่ย พื้นที่บ้านเรามันก็จะเหมือนเขาเรียกพื้นที่น้อยดินน้อย ดินมันไม่มีเพิ่มพูนขึ้นนะคะมีแต่เราต้องไปซื้อดินมาใส่เพื่อไม่ให้บ้านเราต่ำกว่าเพื่อนบ้านข้างๆนะคะเราก็ต้องซื้อมาใส่ ใครเอ่ย <laughs> เสือเย็นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ ป้าโมนาก็ทอน สวัสดีค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ ทำวันละนิดละหน่อยเนี่ย รากมัน มันไม่หมดสักทีไหม ทำทุกปีก็คานทุกปีเหมือนเดิมนะแต่ก็ไม่หมด เนี่ย อันนี้เจ็บนะถ้าเราไม่ ไม่ใส่ถุงมือเนี่ยมันมีหนามด้วยนะคะมันเจ็บนะ สู้ๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเสือเย็นขอบคุณมากๆ ขุดออกหมดบ้างไม่หมดบ้างเนาะ เนี่ยบางอันที่ ที่เราไม่ใช้ที่ ตัดไม่หมดสักทีเราก็ ใช้กรรไกรตัดบ้างนะคะ เนี่ยเง่า เง่าเล็กๆเล็กๆนี่เราตัดทิ้งหมดเลยนะคะ นี่ป้าโมนาเต็มถังกับกระแป๋งที่สองของป้าโมนาแล้วนะ เนี่ย บางอย่างหญ้าเรา ต้องถอนมันทิ้งนะคะ เงา เงามันนะคะ รากมันยาวไปไหน มันก็งอกตรงนั้นแหละ น่ะ น่ะ อุ้ย ดู ไม่รู้นี่เป็นหัวอะไรนะคะ หัวใหญ่เชียวน่าจะเป็น ทิ้งไปเถอะ มันเยอะนะคะ โอ้ย โอ้ ฮ่าฮ่าทุกคนดู ดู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  มันเลื่อยไปเรื่อย มันก็ คือเกิน เกินความ เขาเรียกว่าอะไร เกินความที่เราจะบังคับนะคะ โอ้ เขาอยู่ใต้ดินน่ะ เนี่ย โอ้ย มุดไปบ้านเพื่อนบ้านน่ะ คิดดูเถอะเนี่ย ถอนทิ้งให้หมดเลย อุ้ย นี่ โอ้ย ถ้าไปหน้าหนาวเราก็ออกมาทำงานแบบนี้ไม่ได้นะ เราจะได้ทำก็เฉพาะหน้าร้อนหน้า summer เนี่ยนะคะ ถอนหญ้าถอนอะไรเนี่ย หน้าหนาวแล้วมันก็จะจุมปุ๊กอยู่แต่ในบ้านนะทุกคน มีกิ่งนี้กิ่งหนึ่งนะคะ ถ้าเราถอนไม่ได้เราก็ตัด ตัดเลยนะคะ ใช้วิธีตัดเอา <laughs> ถอนไม่ได้ก็ตัด อืมน่ะ ดูดิ ดูดิ สวัสดีค่ะสะใภ้สโลวาเกียป้าโมนาอาจจะอ่านจะไกลหน่อยนะคะ สะใภ้สโลวาเกียก็อีกคนนึงนะคะชอบเข้าป่าเข้าเขาเนาะ ชอบ ไม่รู้นะชอบธรรมชาติใช่ใช่คนคนนี้หรือเปล่านะคะ ป้าโมนาถอนทิ้งหมด ถอนแค่ไหนได้แค่นั้นนะคะ ลมแรงด้วยพี่น้อง อาจจะไม่นานนะคะ นี่กระแปงที่สองแล้วเต็มมา คานทำงาน <laughs> คานทำงานพี่น้อง ลากอะไร ลากไม้ประดับนี่แหละดอกมงดอกไม้นี่แหละเพียงแต่ว่า มัน มันเลื้อยไปบ้านเพื่อนบ้านอ่ะ เราต้องเอาออกนะคะ เนาะไม่ให้เขาเลื้อยไปในบ้านเพื่อนบ้าน ให้อยู่แต่เพาะบ้านตัวเอง อย่าไปบ้านคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเอาออก บ้านคนอื่นเขาอาจจะไม่ชอบต้นไม้เหมือนบ้านเราก็ได้นะคะเพราะมันเลื้อยไปแล้วอะถ้ามันเลื้อยไปบ้านเพื่อนบ้านอะ พอมันไปงอกที่บ้านเขาอะ มันเราไม่โอเคนะคะ ก่อนที่มันจะเลื้อยไปจนถึงเข้าไปในเขตรั้วเพื่อนบ้าน เราต้องเอาออกก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าไปในบ้านเพื่อนบ้านแล้ว มันมาลากมันมาจากบ้านเราอะไรเงี้ย เพราะเพื่อนบ้านเขาไม่มีพันธุ์นี้นะคะ ไม่มีต้นไม้พันธุ์นี้ เราต้องเอาออกนะคะ กิ่งไม้บางอย่างลมแรงมันก็ ลมแรงจนโค่นเลย โมนาก็จะกระตึบกระตึบไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ เพื่อนบ้านเขาก็มีรถตัดเหมือนบ้านเรานะคะ เขาไม่สามารถลอดตัดใต้ใต้รั้วได้ แล้วมันมันมาเขตบ้านเราแล้วเราก็ต้องตัดออกนะคะ แต่ถ้ากิ่งไม้ไปบ้านเขามันก็ต้องตัดออกแต่เพียงแต่ว่ากิ่งไม้บ้านเรามันเป็นกิ่งไม้ใหญ่พันธุ์ใหญ่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เล็กๆนะคะ เราต้องตัดออกก่อนที่จะไปบ้านคนอื่นเขา เดี๋ยวจะเป็น เรื่องใช่ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงนะคะ ทุกคนเขาก็ไม่ได้ รักได้ชอบเหมือน เหมือนอย่างบ้านเราอะไรเงี้ย เนี่ย ดูสิ มันเลื้อยไปจากบ้านเรานะ เพราะว่าต้นมันอยู่ด้านนี้ ตัดก่อนเลย โอ้ย ตัดก่อนเลย อู้ อู้โยย อ้าย รากไม้ประดับ อู้ เดี๋ยวป้าโมนาจะคานมาให้ถึงตรงนี้นะคะ อุ้ยโย รองเท้าคู่อื่น ก็มีนะ แต่พอมันหยิบคู่นี้ใส่แล้วมันก็ต้องใส่เนาะ มันมีรองเท้าผ้าใบอยู่ ป้าโมนาก็ความที่ง่ายๆอันนี้เป็นรองเท้าเดินสวนนะคะ แล้วมันเป็นรองเท้าสุขภาพป้าโมนาเจ็บส้นเท้านะคะ ป้าโมนาก็ใส่มาทรงก็ไม่คิดว่ามันจะเลอะขนาดนี้ เดี๋ยวก็เอาไปล้าง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยล้างเนี่ยรากดูรากมันเลื้อยมาดิ โอ้ย กิ่งไม้พวกนี้ที่มันมันล้มแล้วนี่ มัน มันไม่ขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าลมมันพัดล้ม ลมมันแรง ช่วงนี้ลมแรง ช่วงนี้ลมแรง อืม เมื่อกี้เราเจออยู่รากหนึ่งใช่ไหม ตัดได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะคะ นี่ไง นี่ไง รากนี้ ดูสิ รากอย่างแน่น ก็เหมือนกัน หญ้าที่มันเลื้อยมาจากเพื่อนบ้านก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ตัดออกตอนนี้มันก็จะเลื้อยยาว มันก็จะมาเป็นรกบ้านเราอีกนะคะ เนาะ เราก็เลยต้อง ตัดรากที่เราจะเลื้อยไปหาเขา แล้วก็ตัดหญ้าที่เขาจะเลื้อยมาหาเรานะคะ ตัดออกได้ คานอย่างนี้เลย ไปเรื่อยๆ ก้อนหงก้อนหินที่มีเราก็เก็บออกนะคะ เนี่ย ต้นหญ้าเนี่ยถ้าถ้าเราไม่ทำเอง เดี๋ยวลุงเขาก็ต้องจัดการนะคะ เขาใช้ยาแรงมาจัดการแต่แรงยังไง มันก็งอกไปตามรากอีกอ่ะ มันก็ไม่หมดทีเดียว มันก็ไม่หมดสักทีเดียว มันก็เลื่อย โมนาจำได้ไอเนี้ย โมนาเคย เคยถอนทิ้งไปมั่งถอนทิ้งทุกปีนะคะอันเนี้ย มันก็งามมาทุกปีเหมือนกัน ยังคานอยู่เหมือนเก่าคานก้มๆเงยๆดึงราก กิ่งไม้ออก เสียงดังขออภัย งามเกินต้นไม้ใบหญ้าเราไหม โอเคนะคะมันมันมันน่าจะเสียงดัง ลมเนาะ ป้าโมนาขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้ป้าโมนาด้วยนะคะสวัสดีจ้าบ๊ายบายลมมันแรงพี่น้อง ลมมันแรงขอบคุณจ้า ขอบคุณเสือเย็นนะคะ คูไทเกอร์แล้วก็สะใภ้สโลวาเกีย สโลวาเกียในชนบทนะคะ ขอบคุณมากๆจ้าสวัสดีจ้า